สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Tasty Thursday ครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับเชฟเคนครับ วันนี้เราจะมาแกะสูตรแม่ซอสน้ำจิ้มแบบไทย สูตรสำเร็จเพิ่มความอร่อยให้กับมื้ออาหาร ถือได้ว่าน้ำจิ้มเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยและมีบทบาทนะครับสำคัญมากเลยจริงๆครับผม และวันนี้ผมเลยยกตัวอย่างน้ำจิ้มรสเด็ดๆครับผมทั้งหมด ห้า สูตรแซ่บด้วยกันนะฮะที่จะมาแจกสูตรเด็ดแกะสูตรดังทำขายง่ายได้กำไรงามครับ อย่ารอช้าไปทำกันเลยครับผม วันนี้นะครับน้ำจิ้มที่ผมเลือกมาแกะสูตรทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกันนะครับ โดยมีวัตถุดิบหลักๆที่ผมเลือกใช้ครับก็คือผงรสมะนาวตราคนอนะครับที่ทำมาจากมะนาวแป้นแท้ ให้รสชาติเปรี้ยวหอมแบบมะนาวแป้นแท้ๆครับทำให้รสชาติเนี่ยคงที่แถมต้นทุนเนี่ยคุ้มสุดๆครับเทียบเท่ากับมะนาวลูกละไม่ถึงบาทเลยทีเดียว และผงปรุงครบรสรสไก่ตราคนออร่อยชัวร์ครับอัดแน่นไปด้วยเครื่องเทศไทยนะฮะอย่างกระเทียมไทยพริกไทยขาวพริกไทยดำที่ต้องการความเข้มข้นของเครื่องเทศแบบถึงรสถึงเครื่องเลยครับและตัวพระเอกสุดท้ายของเราก็คือซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคนอครับทำมาจากมะขามเปียกแท้นะครับสามารถใช้แทนน้ำมะขามเปียกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยทีเดียวนะครับจะได้รสชาติเปรี้ยวคงที่ครับไม่มีผงชูรสไม่เจือสีอีกด้วยครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผม ขั้นแรกนะครับเราก็จะใช้เป็นผงรสมะนาวตราคนอนะครับซอสมะเขือเทศตราคนอนะครับซอสพริกตราคนอครับผมกระเทียมดองแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับมิโซะนะครับเอาเป็นมิโซะที่แบบเนื้อเนียนหน่อยนะฮะแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับผมผงปรุงครบรสนะครับรสไก่ตราคนออร่อยชัวร์นะฮะพริกจินดาแดงแล้วก็เขียวนะครับนี่เป็นกระเทียมนะครับนี่เราก็จะมาปั่นผสมนะครับ ให้เข้ากันสีสวยแล้วก็กลิ่นหอมเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเราก็ใส่เป็นงาขาวคั่วนะครับคนให้งาขาวเข้ากับตัวซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับน้ำจิ้มชาบูปิ้งย่างครับซึ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มที่ทานคู่กับชาบูนะครับร้อนๆนะครับโดยรสชาติที่มีความผสมผสานระหว่างความหอมของมิโซะนะครับและรสจัดจ้านในแบบน้ำจิ้มของไทยๆทำให้ซอสเนี้ยนะฮะสามารถนำไปปรุงในเมนูอื่นเพิ่มเติมได้เช่นนำไปเป็นซอสผัดหรือนำไปปรุงรสในน้ำซุปอูด้งนะครับหรือราเมงน้ำก็ได้ครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะครับผม โดยขั้นแรกนะเราก็จะใช้เป็นผงรสมะนาวตราคนอนะครับน้ำตาลทรายนะครับผงปรุงครบรสรสไก่ตราคนออร่อยชัวร์นะฮะแล้วก็เป็นตัวน้ำปลาแท้นะครับจากนั้นเราก็จะใส่เป็นพวกสมุนไพรสดนะครับก็คือเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับรากผักชีนะครับ กระเทียมสด แล้วก็หอมแดงนะครับ ปั่นผสมให้เข้ากัน สังเกตว่าโอ้โหกลิ่นมะนาวเนี่ยหอมขึ้นมาเลยนะครับ เราจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง รับประกันความแซ่บจริงๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บนะครับที่เราก็นำไปทานคู่กับตัวแซลมอนรสแซ่บหรือสามารถที่จะนำไปเป็นน้ำจิ้ม พวกซีฟู้ดต่างๆเพราะว่าไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมันก็จะต้องมีรสชาติที่จัดจ้านครบรสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดเนี่ยก็ต้องเป็นรสชาติที่ต้องแบบมาพร้อมๆนะครับเพื่อจะเสริมให้ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยมีความแซ่บนะครับจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับผม น้ำจิ้มต่อมานะครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วจัดจ้านนะครับผม ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคานอนะครับใช้ไฟ กลางๆนะครับไม่ไม่แรงจัดนะฮะเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวน้ำปลาเนี่ยไหม้นะครับซอสเนี่ยข้นเหนียวแล้วเนี่ยเราก็ จะได้ ซอสไปต่อยอดเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมโดยขั้นแรกเราก็ใช้ตัวซอสสำเร็จที่เราเคี่ยวไว้นะครับผงรสมะนาวตราคานอนะครับข้าวคั่วครับผมพริกป่นครับผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็เป็นหอมแดงซอยนะครับผม กลิ่นข้าวคั่วนะครับกลิ่นพริกป่นนี่ หอมฉุยขึ้นมาเลยนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูน้ำจิ้มแจ่วจัดจ้านนะครับที่เสิร์ฟมาพร้อมกับหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับและน้ำจิ้มแจ่วรสจัดจ้านนะครับนำไปใช้เป็นซอสในสไตล์ไทยๆหรือ Western Fusion ก็ได้นะครับแค่นำไปผสมกับเรียวมายองเนสที่มีรสชาติกลมกล่อมหอมมันเข้มข้นนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นซอสในเบอร์เกอร์ก็เข้ากันดีๆเลยครับผมต่อไปเราก็จะมาทำเป็นน้ำยำปลาร้าทรงเครื่องนะครับผม ขั้นแรกเราจะต้องทำเป็นตัวซอสน้ำปลาเคี่ยวก่อนนะครับใส่น้ำปลานะครับลงไปนะครับผม น้ำตาลปี๊บครับซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคานอลงไปแล้วนะครับผงปรุงครบรสนะครับรสไก่ตราคานออร่อยชัวร์นะครับ คนตัว ซอสน้ำปลาเคี่ยวให้เข้ากันนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวน้ำปลาเคี่ยวนะครับสีเหลืองทองนะครับสวยงามนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำของน้ำยำปลาร้าทรงเครื่องกันนะครับง่ายๆเลยนะครับขั้นแรกเราก็ใช้ตัวซอสน้ำปลาเคี่ยวที่เราทำสำเร็จไว้เรียบร้อยแล้วครับน้ำปลาร้าสำเร็จนะครับผงรสมะนาวตราคานอนำไปผสมน้ำนะครับในอัตราส่วนผงรสมะนาวหนึ่งส่วนต่อน้ำเปล่าสามส่วนนะครับผมแล้วก็ใช้ผงนัวนิดนึงนะครับคนผสมให้เข้ากันใส่กระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงนะฮะหอมแขกนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับน้ำยำปลาร้าทรงเครื่องของเรากับยำทะเลรวมมิตรที่ใช้น้ำยำปลาร้าทรงเครื่องเป็นเมนูที่หน้าตาน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับและน้ำยำปลาร้าทรงเครื่องนะครับสามารถแช่เย็นได้นานกว่าหนึ่งเดือนนะฮะเวลาจะใช้ก็ให้แบ่งใช้ได้นะครับผม ต่อไปเราก็จะมาทำสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินสูตรพริกแห้งคั่วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงกระเทียมหอมแดงนะฮะ น้ำเปล่านะครับ เราก็ ปั่นให้ละเอียดนะครับพอละเอียดเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะนำลงหม้อต้มนะครับพอเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะมาปรุงรสเบื้องต้นนะครับน้ำตาลทรายครับผมซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคนอนะครับผมผงปรุงครบรสรสไก่ตราคนออร่อยชัวร์นี่เราก็ผสมทุกอย่าง ให้เข้ากันนะครับรอให้เดือดจากนั้นเราก็นำเอาตัวแป้งข้าวโพดนะครับผสมกับน้ำเปล่านะครับผมเพื่อที่จะใส่ลงไปในตัวซอสนะครับทำให้ให้ข้นนะครับซอสของเราเริ่มนะครับเดือดแล้วนะครับใส่ตัวแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ คนให้ ตัวซอสเราเนี่ยข้นเลยนะฮะพอตัวน้ำจิ้มลูกชิ้นของเราเนี่ยนะครับ เกิดความข้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถึงใส่ตัวพริกแห้งคั่วสุดท้ายเราก็ใส่เป็นหอมเจียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินสูตรพริกแห้งคั่วนะครับเราเสิร์ฟพร้อมกับลูกชิ้นปิ้งนะครับกลิ่นหอมๆเลยนะครับผมเราสามารถที่จะนำไป ทานนะครับคู่กับตัวลูกชิ้นทอดก็ได้นะครับหรือพวก ของทอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวกรอบปอเปี๊ยะก็เข้ากันเลยทีเดียวนะครับผมเสร็จแล้วนะครับสำหรับสูตรน้ำจิ้มทั้งหมดห้าสูตรครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทำง่ายนิดเดียวใช่ไหมรับรองว่าวัตถุดิบที่ผมเลือกใช้นะครับซอสมะขามเปียกเข้มข้นตราคนอนะครับผงรสมะนาวตราคนอและผงปรุงครบรสรสไก่ตราคนออร่อยชัวร์ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนได้นะครับช่วยทำให้ประหยัดเวลาแถมยังได้รสชาติที่คงที่อีกด้วยล่ะครับผมเห็นไหมล่ะครับว่าน้ำจิ้มในแต่ละชนิดนะครับผมมักมีรสชาติที่เฉพาะตัวขึ้นอยู่กับว่าใช้รับประทานคู่กับอาหารชนิดไหนครับยิ่งเป็นรสชาติแบบจัดจ้านเข้มข้นถึงใจนะฮะถือว่าเป็นรสชาติที่คลาสสิกถูกปากคนไทยอย่างแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ใครมีเมนูเด็ดเมนูดังอยากให้ผมช่วยแกะสูตรให้ทำขายง่ายได้กำไรงามอยากทำตามเชฟจัดให้ครับพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครอยากได้สูตรน้ำจิ้มต่างๆเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารของคุณสามารถ inbox มาที่เพจมือโปรความอร่อยได้เลยครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม